ว้าว อุ้ย มีซองจดหมายด้วย มีซองด้วยนะคะ มีซองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาเปิดของกล่องของฝากจากพี่ๆ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้น้องหอมนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าของนั้นนะคะนี่ก็คือมาถึงนานแล้วนะคะ มาถึงนานแล้วจริงๆนะคะ ก็คืออย่างแรกต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ก่อนนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้หรอกว่าด้านในมันคืออะไรนะคะ แล้วก็คืออ่าก่อนที่จะเปิดกล่องของฝากกันนะคะ ก็คือจะขอตอบคำถามตรงนี้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าอาของที่ส่งอ่ะส่งมาถึงนานแล้วแต่น้องหอมเพิ่งได้รับนะคะ เพราะว่าบางคนถามว่าน้องหอมอยู่ฝั่งพม่าไม่ใช่หรอ มีที่อยู่ไทยด้วยหรออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่จริงนะคะที่อยู่นะคะหรือว่าที่น้องหอมเคยส่งให้พี่พี เอฟ ซี นั้นเป็นที่อยู่บ้านของญาติที่อยู่ฝั่งไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาของที่พี่ๆส่งมานะคะ ก็จะมาลงที่บ้านของญาติที่แม่สายอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ญาติก็คือจะติดต่อมาบอกว่าของมาถึงแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางทีที่ญาติว่างนะคะ หมายถึงว่าญาติพี่น้องน้องพี่สาวที่อยู่แม่สายเขาว่างเขาถึงจะมาส่งให้อ่านั่นเองนะคะ บางทีถ้าน้องหอมไปเอาเองเนี้ยมันไกลเกินนะคะ น้องหอมต้องนั่งรถนะคะ ไปจากที่ด่านเนาะจากหน้าด่านที่เข้าที่แม่สายเลยนะคะ ไปที่บ้านพี่สาวนะคะ ใช้เวลาอ่า ก็ไกลอยู่พอสมควรนะคะ ก็คือค่ารถหมดประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะคะ มันก็ไกลพอสมควรนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปรับเองนะคะ เวลาพี่สาวเขาว่างนะคะ พี่สาวหรือว่าพี่เขยนะคะ เขาว่างเขาถึงจะมาส่งให้ถึงหน้าด่านเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องหอมเลยรอตอนที่พี่ๆเขาว่างถึงมาส่งให้นะคะ เลยได้รับของช้าไปนิดนึงนั่นเองนะคะ และอันนี้ก็คือเพิ่งได้รับและกำลังจะมาแกะนะคะ บอกเลยว่าของนี้ได้มานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีอีก ยังมีอีกนะคะนี่ อันนี้คือของฝากจากพี่ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะคะ แต่น้องหอมยังไม่รู้เลยว่าใครคือเจ้าของนะคะ บอกในคลิปนี้เลยว่าใครคือเจ้าของนะคะ ก็โปรดทักทายมาหาน้องหอมหน่อย เพราะน้องหอมไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของของนี้ที่ส่งมาให้น้องหอมนะคะ และ ได้ที่อยู่ ที่ญาติของน้องหอมมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ทำไมถึงส่งมาไม่มีคนมาชี้แจงเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ของมาถึงนะคะ น้องหอมก็ได้ถ่ายลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ว่าใครเป็นคนส่งให้นะคะ พี่ซีท่านไหนเป็นคนส่งมานะคะ อยากให้มาชี้แจงหน่อยนะคะ ว่าเออส่งมาเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้คือเห็นได้ชัดว่าด้านในมันคือสมุดนะคะ แต่น้องหอมอยากรู้ว่าส่งมานี่คือเพื่ออะไรและให้ใครนะคะ เพราะว่าอ่าเนี่ยคือมันส่งมาเขาส่งมาจากที่กรุงเทพนะคะอ่าเขตบึงกลุ่มเหรอ นะคะน้องหอมก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะอันนี้คือมันจะมีอยู่สองอันนะคะพี่ทุกคนนี่มันจะมีอยู่สองโหลนะคะที่เป็นสมุดเนาะคือจากเห็นด้านข้างนะคะแต่น้องหอมไม่รู้ว่าด้านในคือสมุดอะไรนะคะแต่ว่ากล่องนี้คือจะมีชื่อที่อยู่ของน้องหอมตามปกติเลยนะคะแล้วก็ ที่พิมพ์คำว่าสีเขียวๆนี่แปลว่าอะไรน้องหอมอ่านไม่ออกนะคะแล้วก็อีกกล่องนึงนะคะอีกกล่องนึงนี่คือด้านล่างนะคะเขียนคำเขียนคำเอ่อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะกล่องนี้นะคะเขียนด้านล่างเพิ่มเติมบอกว่าให้น้องหอมนะคะส่งต่อให้พี่ใหม่แล้วก็พี่นนท์ด้วยนะคะที่สอนหนังสือไทยกับภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะเพราะว่าน้องหอมอยากให้มาชี้แจงอยากให้มาบอกหน่อยว่าทั้งสองอันนี้ให้พี่ใหม่กับพี่นนท์ทั้งสองอันเลยไหมหรือว่าให้น้องหอมหนึ่งอันแล้วก็ให้พี่ใหม่เขาหนึ่งอันนะคะไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าอันนี้คือมันไม่มีชื่อบ่งบอกว่าให้ส่งกับพี่ใหม่พี่นนท์นะคะแต่กล่องนี้จะมีพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้เลยว่าให้ส่งต่อให้กับพี่ใหม่และพี่นนท์นะคะแต่รู้รู้ว่าคือมันคือสมุดแต่ไม่รู้ว่าสมุดอะไรนะคะโอเคนะคะแต่ตอนนี้เรามาเริ่มแกะของฝากที่มีกล่องใหญ่นี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะมีอะไรนั่นเองนะคะน้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะกล่องนี้นี่คือส่งมาจากหมู่บ้านล่มสักนะคะถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาจากเชียงใหม่นะคะอันนี้แต่เมื่อกี้สมุดนี่คือมาจากกรุงเทพนะคะแต่ยังหาเจ้าของไม่เจอ <laughs> อันนี้ จะแกะยังไงดีเอาแบบเอาแบบรวดเร็วเลยนะคะอยากรู้ว่าด้านในมีอะไรนะคะ อุ้ย ติดมาอย่างแน่นเลยนะคะอันนี้ของมาส่งหลายวันมากๆแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพี่สาวกับพี่พี่เขยเนาะเขาไม่ว่างที่มาส่งเราเราก็ยังไม่ได้รับของนั่นเองนะคะ โอเคตอนนี้เริ่มเปิดกันแล้วนะคะมาดู ว่าด้านในมีอะไร ทำไมติดเยอะขนาดนี้ <laughs> ทำไมเขาติดเยอะจังเลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันแล้วนะคะมาดูพร้อมๆกันเทรนเทรนเทรนเอาทำไมยากจัง โอ้ เอา ยังไม่เจออีกเหรอ <laughs> มีอีกมีอีกมีอีกนะคะ ว้าวอุ้ย มีซองจดหมายด้วย มีซองด้วยนะคะมีซองด้วยนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวก่อน ว้าวเป็นหมวก อู้ เป็นหมวกสีแดงเจ็ดเลยนะคะ อุ้ย หมวกสีแดงเลยโอ้ มีหลายใบมากนะคะนี่ อันนี้คือ รู้แล้วว่าคือกล่องของใคร หมวกสีแดงเลยนะคะ อันนี้เป็นกล่องของ พี เอฟ ซี นะคะที่ส่งมาอยากให้น้องๆให้น้องหอมนะคะให้ไปแจกให้กับน้องๆนักเรียนที่ พี่ พี เอฟ ซี ฝั่งไทยส่งเรียนหนังสือไทยนั่นเองนะคะเพราะว่าเรื่องของน้องๆที่เรียนหนังสือไทยน้องหอมเองก็ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนั่นเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากนะคะไม่รู้มีกี่ใบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอ้ มีสิบห้าใบนะคะ ว้าว สีแดงแจ๊ดเลย พี เอฟ ซี บอกว่า อ่ารอบหน้าถ้าเราได้เข้าเมืองไทยอีกนะคะก็อยากให้ได้ใส่หมวกนะคะที่มันเป็นสีเดียวกันแล้วก็เวลาเราหากันจะได้ไม่หลงกันแล้วก็จะหากันได้ง่ายนั่นเองนะคะ พี เอฟ ซี เลยสั่งตัดสั่งทำหมวกมาให้นะคะโดยเป็นหมวกสีแดงนะคะ นี่ ไม่รู้ว่ารวมน้องหอมด้วยหรือเปล่านะคะลืมไปเลยว่าน้องๆนักเรียนมีกี่คนนะคะจำไม่ได้เลยตอนนี้นะคะคือตอนนี้หมวกคือเราได้มาอยู่สิบห้าใบนะคะนี่เยอะมากนะคะแล้วก็ อันนี้คือ ว้าวกระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า อันนี้คือให้ใครยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะคะสวยจังเลยมีกี่ใบเนี่ยสองสามใบอุ้ยมีสามสี ว้าวสวยจังเลยอันนี้แกะไม่ได้ นี่ยังไม่ได้แกะเลยน่าจะแบบเดียวกันนะคะสีชมพูสีแดงนะคะแล้วก็ มีอีกสีนึงเป็นสี สีกลมหรือเปล่าสีดำหรือสีกลมเขาเรียกสีกลมแล้วที่มันออกคล้ายๆเหมือนสีฟ้าสีน้ำเงินนิดนึงนะคะนี้นะคะมีสามใบ อันนี้ พี เอฟ ซี บอกว่าอ่าฝากมาให้น้องๆแต่ไม่ใช่ของน้องหอมนะคะทีแรกก็ดีใจนึกว่าเป็นของน้องหอมแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็ส่งมาให้น้องๆก็เหมือนส่งให้น้องหอมนั่นแหละนะคะเพราะว่าเราเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะคะรักน้องๆทุกคนเหมือนกันนะคะแต่ช่วงนี้ที่น้องหอมเองไม่ได้มาอัปเดตเรื่องของน้องๆได้ชมกันเพราะว่างานเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็กระเป๋าสามใบนี้จะเป็นของใครก็รอติดตามดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้คือรู้ๆกันแล้วว่าคือด้านในกล่องมีหมวกสิบห้าใบแล้วก็ กระเป๋าสะพายเป้มีอยู่สามใบและสามสีนะคะและตอนนี้คือ เรื่องของสมุดนี้น้องหอมขอแกะดู หนึ่งเขาเรียกไงหนึ่งหนึ่งกล่องแล้วกันเนาะเพราะว่าพูดไม่รู้ว่าเขาเรียกกันแบบไหนนะคะเพราะว่ามันมีอยู่สองอันแบบนี้แต่กล่องนี้นี่คือมันไม่มีรายชื่อว่าให้ส่งต่อให้กับพี่ใหม่และพี่พี่นนท์เนาะแต่ว่าอันนี้จะมีรายชื่อยาวๆนี่เลยว่าให้ส่งต่อให้กับพี่ใหม่และพี่นนท์นะคะก็แต่ไม่รู้ว่าด้านในเป็นหนังสืออะไรนะคะน้องหอมเลยอย่า ตอนนั้นที่น้องหอมถ่ายลง Facebook ไปอยากให้เจ้าของมาชี้แจงหน่อยว่าอ่าที่มีอยู่สองกล่องนี่คือให้น้องหอมกล่องนึงแล้วก็ให้พี่นนท์กล่องนึงใช่ไหมเพราะว่าน้องหอมเองก็มีกลุ่มน้องๆที่เรียนหนังสือไทยหนึ่งกลุ่มเนาะอยากให้น้องหอมนำไปแจกน้องๆหรือเปล่านะคะแต่กล่องเนี้ยมันไม่มีชื่อให้แบบว่าพี่นนท์กับพี่ใหม่นะคะแต่กล่องเนี้ยคือมีชื่อพี่นนท์กับพี่ใหม่นะคะน้องหอมเลยคิดว่าอีกกล่องนึงของน้องหอมและอีกกล่องนึงของพี่ใหม่เขานะคะไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะคะถ้า พี เอฟ ซี ท่านนี้ได้เห็นในคลิปนี้ก็ให้ชี้แจงมาในส่วนตัวด้วยนะคะว่ายังไงแต่ตอนนี้ขอแกะดูก่อนนะคะว่าด้านในเป็นสมุดอะไรนะคะและทำไมถึงส่งมาทางน้องหอมและทำไมถึงให้ส่งต่อไปหาพี่ใหม่เขาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือรู้ๆอยู่ว่าคือน่าจะส่งให้กับน้องๆที่เป็นนักเรียนหนังสือไทยนี่แหละนะคะ ขอแกะดูก่อนนะคะขออนุญาตนะคะเพราะว่าอยากรู้นะคะว่าด้านในเป็นหนังสืออะไรนะคะตอนนี้น้องหอมเข้าใจอยู่ว่าเพราะว่ากลุ่มน้องๆที่น้องๆที่น้องหอมอ่าส่งเรียนเนาะก็คือมีอยู่ประมาณสิบ สิบสามคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคิดว่า พี เอฟ ซี ส่งมาให้น้องหอมหนึ่งโหล นะคะแล้วก็ส่งให้กับนักเรียนของคุณคุณครูนนท์หนึ่งโหลนะคะคิดว่าแบบนั้นนะคะ อึ๊บอึ๊บ เหงื่อเหงื่อแตกหมดเลยร้อนมาก นี่นะคะ แกะแล้วขอดูแค่หนึ่งเล่มนะคะ อยากรู้ว่ามันเป็นหนังสืออะไร โอ้ นี่นะคะ หน้าตาของหนังสือหน้าเล่มนะคะจะเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกันทั้งหมดเลยไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้มันไม่เหมือนกัน หนังสือแต่ละเล่มมันไม่เหมือนกันนะคะด้านในนะคะทีแรกก็คืออ๋อเหมือนกันเหมือนกันดูผิดด้านนะคะเมื่อกี้เห็นแค่ด้านนี้ ด้านในมีเหมือนกันนะคะแล้วก็คือ อ่าหน้าสมุดเขียนคำว่าดอกบัว ดอกบัวน้อยเหรอ นะคะอ่านไม่ค่อยออก <laughs> แล้วก็คือทีแรกคิดว่าเป็นหนังสือที่แบบว่าสมุดที่เปล่าๆที่จะไปเขียนแต่ไม่ใช่นะคะด้านในคือมีหนังสืออะไรหลายๆอย่างที่น่าจะสอนน่าจะให้น้องๆได้ความรู้อีกมากมายนะคะน้องหอมคิดว่านะคะ คือตอนนี้น้องหอมอยากรู้แค่ว่าใครเป็นคนส่งมาแค่นั้นแหละนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่ใหม่กับพี่นนท์นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะไม่รู้ว่าส่งให้น้องหอมอ่าทางเด็กๆของน้องหอมหรือเปล่าแต่แต่ว่าขอขอบคุณก่อนนะคะอันนี้กระเป๋าแล้วก็กับหมวกนะคะอันนี้คือของน้องหอมแน่นอนนะคะของกลุ่ม น้องๆของน้องหอมนะคะแน่นอนและตอนนี้เดี๋ยวขอมาดูจดหมายด้านในหน่อยนะคะว่า ส่งอะไรมานะคะ นี่ไม่ได้ยาวมากนะคะ จะอ่านออกไหม น้องหอมหมวกสิบห้าใบเป็นของขวัญคริสต์มาสและปีใหม่ให้เด็กที่เรียนหนังสือไทยคนละใบนะคะเป้สามใบเป็นรางวัลเรียนดีภาษาไทยสำหรับคนที่สอบได้คะแนนสูงสุดรางวัลละหนึ่งใบนะคะ นี่นะคะชี้แจงในในข้อความอ่าใน ยังไงอะ ชี้แจงมาในนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี บอกว่าหมวกที่เป็นสีแดงนี่คืออยากให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับน้องๆทุกคนนั่นเองนะคะและกระเป๋าสะพายเป้ด้านหลังนะคะก็ให้เป็น รางวัลสำหรับคนที่เรียนเก่งนั่นเองเนาะแต่น้องหอมเองก็อันนี้ตัดสินไม่ได้ว่าใครเรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งนะคะก็ต้องรอถามคุณครูนนท์อีกทีหนึ่งนะคะว่าในเด็กนักเรียนของคุณครูนั้นใครเรียนเก่งมากที่สุดนะคะก็จะให้คนนั้นเพราะว่ามีแค่สามใบนะคะจริงๆนะคะนี่ไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องหอมต้องขอขอบคุณแทนน้องๆมากๆเลยนะคะแต่ตอนนี้น้องๆเขาก็ยังไม่รู้เพราะว่าน้องๆเขายังไปโรงเรียนกันยังไม่มีใครกลับมานะคะช่วงนี้ที่น้องหอมมาถ่ายคลิปนี่คือเป็นช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะคะน้องๆเขาก็จะกลับโรงเรียนกันประมาณบ่ายสามโมงครึ่งหรือถึงสี่โมงนะคะก็ ถ้าน้องๆกลับมาก็เดี๋ยวจะมาแจกให้น้องๆอีกทีนึงนะคะแล้วก็ ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราวของน้องๆให้ได้ฟังกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณแทนน้องๆทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ทั้งหมวกทั้งกระเป๋าทั้งสมุดหนังสืออะไรต่างๆทุกอย่างเลยขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนน้องๆทางฝั่งเมียนมาเรานะคะแล้วก็ทำให้น้องๆทางฝั่งนี้ได้ไปเรียนหนังสือไทยได้เรียนรู้ภาษาต่างๆอีกมากมายนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็ก่อนลาคลิปนี้ไปนะคะก็อย่าลืมนะคะเจ้าของสมุดนะคะอยากให้มาชี้แจงหน่อยว่า เอ่อส่งมาให้น้องหอมคนให้น้องหอมด้วยไหมหรือว่าให้เฉพาะกับพี่ใหม่กับพี่นนท์อย่างเดียวนะคะก็อยากให้ออกมาชี้แจงนิดนึงนะคะโอเคนะคะในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนึงนะคะของที่มอบมาให้วันนี้นะคะก็อยากให้น้องๆก็อาจจะได้มีกำลังใจอีกมากมายในการเรียนหนังสือไทยกันนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแทนน้องๆมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอลาพี่ๆทุกคนด้วยเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ